วะ
ข้อหนึ่งต้องบอกเหตุผลด้วย
ทำไมอะฮะ เห็นผมบาปหนานะได้ไง
ที่เรามอง ไม่เห็น บน
ตัวคุณทำอะไรไว้
สิ่งที่เราไว้ใน
คุณก็รู้นี่คะ
คืน
ข้อหนึ่ง
นี่คุณคงแค้นมากสินะ
สอง
ที่มาเป็นเมียผมแทนในทอนเนี่ย
ดวงอาทิตย์มีความสำคัญ
ฮะ
ข้อ
ต่อ
ทำไมอ่ะ
สาม ข้อสาม
คุณอยากจะได้อะไรเนี่ยผมเอาไปเคนให้คุณทุกอย่าง
อะไรวะ
ได้บ่ได้บ่
ไม่ต่ำกว่าเดือนเนี่ย
เป็นแหล่งพลังงาน
ข้อสาม
ก็เอาชีวิตลูกฉันคืนมาสิคะ ได้ไหม
ถ้าเกิดผิดมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไง
ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ก็ต้องแก้มือใหม่ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์
ลูกสาวเราเนี่ยมันตายหลังจากคลอดมาสองวัน คุณจะให้ผมพูดอีกกี่ครั้ง
ถ้าเกิดไม่มีแปลว่าผิดเหรอ
แล้วศพล่ะคะ
สรุปไม่ได้
ทำไมคุณถึงเอาศพลูกมาให้ฉันดูไม่ได้
หืมถามดัง
ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์
ข้อสอง
ๆครับ
ลักษณะลักษณะอากาศบนโลกจะเป็นอย่างไร
ข้อสอง
ไม่มีดวงอาทิตย์อากาศบนโลกมีคำตอบว่าหนึ่งอบอุ่นสองเดี๋ยวนะ
ผมไม่อยากให้คุณสะเทือนใจอ่ะ ผมก็เลยไปขอไอ้ชาติเป็นลูกคุณแทน
สองหนาวเย็นสามสรุปไม่ได้
สรุปไม่ได้
รวมถึงเรื่องเผาศพทอน
สรุปไม่ได้เลย
ไม่รู้จะหนาวหรือจะเย็น
มันไม่มีญาติด้วยใช่ไหมคะ
หรือจะร้อน
สรุปไม่ได้
ไปเรื่องนี้จนได้
ดวงดาวใดที่อยู่ใกล้โลก
ทำไมอ่ะเพชร
ที่สุดมากที่สุด
มากที่สุด
คุณกำลังหูหลับตาทำบุญเนี่ย
มันต้องเป็นดาวพุธนี่ เอ้ยใกล้โลกใช่ไหม
คุณคิดว่ามันจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ได้ยังไง
ใกล้โลก
ใกล้โลก
ฉันก็แค่อยากให้คุณรู้จัก
ใกล้โลก ดวงอาทิตย์อยู่
ดาว
คำว่าให้บ้าง
ไกล
ใช่
ดวงจันทร์อยู่ไกลแสดงว่าดาวอังคาร
ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทน
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อย่างน้อยก็ทำให้คนละชาติไม่ต้องรับกรรมที่ผู้ใหญ่ได้ทำเอาไว้
เอาละแมนบอแมนบอ ลองดูลองดู
ดาว แสงสว่างในตัวเองดาวดวงจันทร์ดิ
แค่นั้นแหละค่ะที่ฉันหวัง
แสงสว่างในตัวเอง
กรรมเหรอ
ปรากฏการณ์ขึ้น ขึ้น
กรรมเหรอเว้ย
ข้อหนึ่งขึ้นตกของ
กูจะบอกให้
ดวงอาทิตย์
กูนี่แหละเป็นผู้กำหนดกรรม
อะไรอะ
แล้วกูจะทำให้ดู
ปรากฏการณ์ขึ้นตกของดวงอาทิตย์
ของดวงอาทิตย์มีประโยชน์อย่างไร
เกิดอย่างไร
หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งอย่าตอบมั่วใช่หนึ่งบอกทิศเราค่อยๆคิด
อย่าอย่าตอบมั่วดิ อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วเนี่ย
เปิดฤดูกาลทำให้เกิดข้างขึ้นข้างแรมข้างขึ้นข้างแรมต้องดวงจันทร์เราตอบไปแล้ว มันต้องเป็นการบอกทิศ
ใช่
ใช่ไหมพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก
หนึ่งเห็นไหม
อุ๊ยส่งแล้วเหรออ้าวลองดู
ต้องส่งแล้วล่ะเรา
กี่เปอร์เซ็นต์อุ้ยผิดสองข้อ
ข้ออะไรบ้างวะ
ได้จากสิบเก้าได้สิบเจ็ดดูอ่ะดู
เฉลยข้อสอบก่อนถ้าเกิดมัน
ดูเฉลย ดึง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 
ถูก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 
ดึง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 โอ้ข้อเจ็ดข้อเจ็ดถามว่า
ถูกนี่ไงข้อเจ็ด
ปรากฏการณ์ที่เรามองเห็นดวงจันทร์เปลี่ยนแปลง
เดือนหงายเดือนคว่ำ
โอ้ ไม่เอ๊ะเนี่ยต้องนี่สิเราตอบข้อไหน
มาหาผมแล้วใช่ไหม
นี่ข้างขึ้นข้างแรมใช่ไหม เราตอบอะไรอ่ะ
ผมคิดถึงคุณนะมน
มันต้องตอบเดือนหงายเดือนคว่ำหรือว่าจันทร์รูปบาคารนั่นแหละ เอ้ยต้องตอบเดือนหงายเดือนคว่ำ
จริงเหรอ
ใช่ แต่ถูกถูกถูก
ถูกหมดทุกข้อเลย
ข้อสองเลือกคุณเลือกข้อสองเป็นคำตอบที่ถูกใช่ใช่ถูกต้อง
นี่ มารับรับล่อๆอะไรแถวนี้ฮะ
ถูกถูก
ให้ไปดูดฝุ่นที่โซฟาไม่ใช่เหรอ
ถูก คำอธิบาย
ตัวไหนผิดมีตัวไหนผิด
ข้อ ข้อสามแปดทิศอะไรวะสี่ทิศแปดทิศ
ก็ถูกแล้วนะ
แปดทิศแต่ความจริงต้องสี่ทิศ
คุณโอมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เอ้ยก็ถูก
ทิศ
ประมาณ
นี่วะ
สำคัญที่กำหนดว่าก็
ตีสามตีสี่นะครับ
สี่ทิศ
ถูกแล้วไงนี่เขาตอบว่าถูกแล้ว
แต่ว่าจะมานั่งพักสักหน่อยแต่ก็
ถูกถูก
เราต้องดูว่าตัวไหนที่ผิด
ออกไป
ถูกคำอธิบาย
เลื่อนไปอีกสิบสี่
เทียนกำลังจะไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ
อุ้ย ถูก
นี่เทียนไม่ต้องนะ
ก็ถูกแล้วนี่นี่นี่
ถูกอันนี้ไง
ออกกี่ครั้งแล้วงานอย่างนั้นเนี่ยให้เด็กมันทำก็ได้
หนาวเย็น
อ๋อต้องหนาวเย็นไม่มี
หนาวเย็น
แต่ไม่ทำหรอก
ดวงอาทิตย์มันจะหนาวเย็น
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ก็ผิด
อันนี้อะไร
เอางี้
ดวงดาวยัง
อ๋อดวงจันทร์อยู่ใกล้สุดอ๋อ
เดี๋ยวเทียนไปรอในสวนนะ ฉันจะออกไปหา
เออเป็นความรู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นความรู้
ไปอาบน้ำก่อน
อันนี้ถูกต้อง
เลื่อนอีกเราผิดสองข้อนี่ใช่ไหมหมดแล้วนี่
ใช่
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ่างั้นเราจำดีๆ
เดี๋ยวขออาหารเช้าอ่อนๆจากที่นะครับ
ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์จะเกิดให้โลกหนาวเย็น
ข้อสองหรือเปล่าเหมือนข้อสอง ผิดผิดอันอันเนี้ยข้อสอง
ผิดแค่สองข้อ
อันเนี้ยข้อสอง
เราตอบดาวอังคารเนาะจริงๆต้องเป็นดวงจันทร์โอ
อัน้เนี้ยข้อสามอันเนี้ยข้อสองอะไรวะ
โอเค อ่ะ
ผิดแค่สองข้อเอง
ผิดสองข้อไม่เป็นไร
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์วะ
กี่เปอร์เซ็นต์คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดูเปอร์เซ็นต์สิ
นี่
ในปาวาไหนหัวไม่มีเอาคุณ
ดูเปอร์เซ็นต์สิ ถ้าเจ็ดสิบ
อ๋
เทียนไง
เปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ
ไม่มีวันนะสิ
แสดงว่าเก่งมาก
จะมาพูดพล่อยๆทำไมฮะ
มีเปอร์เซ็นต์ไหม
วอนนั่นน่ะ
อะไรวะ
แม
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
่
อะไรวะมันกดไม่ได้
ถ้าคนไม่มีอะไรกันเขาไม่นอนตักกันใส่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่ช้า ไม่เนี่ย เลื่อน
ใคร ใครไปนอนตักใครฮะ
อะไรวะ
กันนายห้วนและนอนตักคุณเทียน คุณเทียนก็เลยก้มหน้าไปจูบนายหัวด้วย นี่แกพูดอะไรบ้าๆฮะ
ดู
ในหัวไม่มีทางทำอะไรรุ่มร่ามแบบนั้นหรอก
กราฟ กี่เปอร์เซ็นต์
ให้ฉันไปซ่าบ้านที่ไหนก็ได้
ดูกราฟ
ฉันเห็นกับตาจะๆเลย
ปึ๊บของเราอันไหน
เสียดาย ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ยืนยัน
ของเราประมาณว่าอันเนี้ยแหละ
เป็นไปได้
โอ้ย
หรือว่า
ยังไง
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เกรดสี่อยู่แล้วใช่ไหม
หรือว่าคุณเรินเสียใจเรื่องคุณมน
ประมาณว่าแปดสิบกว่า
โอเคแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ทิราถึงได้เลอะเลือนไปถึงขนาดนี้
ไม่เป็นไรหรอก
ใครอะปา
ไม่เป็นไร
มันสุริยะจักรวาลมันยากนิดหน่อย
มนทิรา ก็คู่รักของในหัวแกน่ะสิ
โอเค
ตั้งแต่คุณมนทิราไปเมืองนอก
เราต้องไปดูไอ้นี่ละเอ้ย
สองตา